ค่ะ บีอยู่บ้านแม่ย่า <laughs> มากินขนมหวานแม่ย่าเชิญมากินขนมหวาน แล้ววันนี้มันก็จะมีไอเนี่ยค่ะ เขาจะมีของพวกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาแต่งตัวเป็นสมัยตอนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบว่าเขาจัดนิทรรศการอะไรอย่างงี้กัน เดี๋ยวบีว่าจะเดินไปดูหน่อยแต่ว่าขอดื่มกาแฟก่อน อุ้ยมีมาร์ท เขามีการแสดงด้วยค่ะ มีการแสดง มีเด็กเข้าไปร่วมแสดงด้วยอ่ะ น่ารักมากเลย <laughs> น่ารักมากเลย เห็นเขาบอกว่าค่าเข้าชม 10 ยูโรอะค่ะ ก็คือค่าเข้าชมในงาน 10 ยูโร แต่ว่าบียืนตรงระเบียงบ้านแม่ย่าไม่ต้องเสีย <laughs> ดูมีเด็กแสดงด้วยนะ แม่ย่าเชิญไปดื่มกาแฟเรียกไปดื่มกาแฟแล้วเมื่อกี้ จริง ๆ แล้วที่เรามาวันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรามาลาเปปปินะคะ มาลาเปปปิ เพราะว่า พรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้หมอจะฉีดยา ก็คือฉีดยาให้เปปปิแบบ ไปสงบอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เดี๋ยวบีไปถ่ายตรงขาเปปปิให้ดูเนาะ เพราะว่าเคยผ่าตัดมาแล้วรอบนึงแล้วคราวเนี้ย เดี๋ยวบีถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวบีเล่าให้ฟังมันเป็นอะไรที่แบบ ตอนนี้คือแบบทางบ้านเมื่อวานร้องไห้กันเป็นยกใหญ่มากเลยคือ ได้ยินข่าวจากหมอว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาเปปปิไปให้หมอประจำดูว่าขนาดไหนอะไรเงี้ย แต่คือเราก็คงไม่ยื้อไว้แล้ว เพราะว่าเปปปิคงทรมาน แล้วอย่างหนึ่งเป็นหมาพูดไม่ได้เนาะนั่นแหละบีก็เลย เดี๋ยวบีถ่ายให้ดู
Mitä Pepelle kuuluu? ตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของ บ้านแม่ย่ามันจะดูมืดๆหน่อยนะคะ โทษที เพราะว่าเปปปิอยากจะแบบอยู่เงียบๆคนเดียว แต่บีก็มารบกวนนิดนึง เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันแล้วนะ โอ้ยหายใจไม่สะดวกเลยบีจะร้องไห้ทุกทีเลยเห็นหน้า เพราะว่าตอนที่บีย้ายมาที่ฟินแลนด์น่ะเปปปิยังตัวเล็กๆอยู่เลย สามีบีร้องไห้หนักมากเมื่อวาน คือเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เปปปิตัวคือเนี่ยแค่นี้ค่ะ คืออยู่ในอุ้งมือคือแบบ แต่ตอนนี้คือแบบ เนาะมันก็แบบ เมื่อปีที่แล้วอะค่ะ เขาเดินหรือเขากระโดดอะไรไม่รู้แล้วคราวนี้ขาหลังข้างขวา มันเชิงเป็นแบบมันไม่เชิงหักอะค่ะ แต่ว่ามันอะไรสักอย่างไม่รู้ก็ไปผ่าตัดขาหลังเสร็จปุ๊บ ก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ยังแบบ คือม้าเขาจะชี้แบบยกขาใช่ปะแต่อันนี้คือแบบ นั่งแบะอย่างที่ได้เห็นในวิดีโอก่อนๆนะนู่น แล้วคราวนี้ตอนนี้ก็คือเดินเปเลยเดินไม่ได้ คืออีกหนึ่งแล้วล่ะ คือเราต้องให้ยาเขาเพราะว่าคือวางยาเขาก็คือให้เขาไปสบาย เพราะว่า หนึ่งแหละอายุเปปปี้ก็พอสมควรแล้ว13 ปีแล้วก็คือส่วนมากหมานะเนาะมันจะอยู่ได้ประมาณ10 15 ปีแหละบีว่าแบบสูงสุดแล้วอะไรเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็เดินไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าค่าผ่าตัดทีคือแบบแพงมาก3,000 กว่ายูโรค่ะครั้งที่แล้วเนี่ยเราจ่ายไป3,000 กว่ายูโร พี่สาวก็เลยบอกว่า ถ้างั้นก็คงไม่แล้วล่ะเพราะว่าพี่สาวเขาต้องเป็นคนตัดสินใจเองเพราะว่าอันนี้เป็นหมาของพี่สาวแต่ว่าแม่ย่าก็เอามาเลี้ยงเนาะเปปี้เนาะนี่ แล้วก็ Ei sinne mene juu ei ei haittaa Pepi ei haittaa เนี่ยต้องใส่เสื้อให้เขาให้มันอุ่นๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเปปี้เนาะ นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแม่ย่าเขาก็ไม่สามารถที่จะไปเดินกับหมาได้เพราะว่าแกก็แบบ80แล้วเนาะ ใช่ไหมเปปี้ โมยโมยเปปี้ สวัสดีนะครับทุกคน เปปี้ขอลาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราคงไม่ได้หาตัวมาทดแทนเพราะว่า แม่ย่าเขาแก่แล้วไงเพราะพี่สาวต้องไปทำงานไม่มีคนดูแล เปปี้นี่ kiltti นี่ เปปี้on kiltti กัดไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเชื่องมาก แต่ว่าเปปปี้ไม่ไหวแล้วทุกคน เมื่อกี้คลางแบบว่าคือแบบอีดอีดตลอดเลยคือแบบคือคงเจ็บอะบีว่าคงเจ็บคงปวดเนี่ยขนาดนั่งนะเนี่ยนั่งยังแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่เลยนี่ ดูขาฝั่งนี้บีไม่อยากใจนี่เขา
Ihmettelin, kun me keräsin, kato, me silloin sitä, kun se vaatekaappi tuli niin kuin vedetty uusiksi.
Niin.
Niin me kuvittelin, että ne saattaisi olla siellä jossain, mutta ei ne ollut ne viirit. Mä ajattelin, että no mikähän niitä on.
Niin, no ne.
เนี่ย
Onko niitä 5-60 tai?
ดู ขนาดเดินก็จะไม่ไหวแล้ว
Ei tarvi nyt etsiä niitä, me vaan kysyy ja kuulee.
เป๋
En me tarvi.
En mie tiedä, en mie osaa sanoa.
En me tarvi. Minä varmaan
เนี่ยค่ะเนี่ยขาฝั่งเนี้ยนี่เห็นไหม
niitä alkaa näkemään.
Niin.
ไม่ตรงละ
Kun me muistan, että niitä on siis
แม่ต้นเนี่ยไป ปี
Mie muistan, että
แม่ต้นเนี่ย
useita kymmeniä.
ไม่ได้แม่ต้นเนี่ยไปเห็นไหม
on, kyllä niitä on,
Ja me löysin
varmaan niitä on.
คือ
Ei se
vissiin mulla oli kai
เขาเหนื่อยอ่ะเหนื่อย
kasa näytä isolta kuitenkaan, että mie vielä itsekseen ajattelin tuossa, kun näin sen, niin ajattelin, että no hyvänen aika, että kun minusta se
เปปีเหนื่อย เหนื่อยแล้ว ดู เนี่ยเดินเปเลยไม่ไหวแล้วอ๋อย
Tuntuuko sinusta, että tuolla oli ihmisiä kuitenkin?
นี่ Joo.
Niin on. Kaksi kertaakin. Silloin Pepi vie aina, kun tärähtää. Ukkoinkin kun tärähtää, niin se on aika keljo.
อันนี้ก็คือ mustikkakukko <laughs> Mustikkakukko เนี่ยแม่ย่าซื้อมาแล้วก็มาทำให้บีกิน
Oh.
<laughs>
Ai.
ข้างนอกมันจะ เป็นขนมปังแข็งๆ
Kuinka paljon nyt syötte? Vielä on.
ข้างนอกมันเป็นแข็งๆแต่ข้างในมันจะเป็นบลูเบอร์รี่อะค่ะเป็นคล้ายๆพายบลูเบอร์รี่แต่ว่าข้างในมันจะเป็นบลูเบอร์รี่เต็ม เลย
Niin pitää ottaa itse tuota ruskeampaa kuin.
อุ้ย Toisen se osa aika hyvä varmaan kova osa, eikö se ole? อันนี้บีก็ทำเป็น
<laughs> Otapa tuosta vielä vähän, jos saa. Kato, tää on tarttunut kiinni, joskohan mun pitäisi mie voijellut tätä ollenkaan tätä ruokaa.
แล้วก็เราจะกิน กับ
Muistanut, mitä tälle pitää.
แยดเดี๋ยวเหลือกินกับไอศ ครีม
Haluatko, että me otan?
Ei, no ota se itsellesi, minä otan tän nyt ensin. On hyvä, kun vähän meidän on niin kuin olla liian kova.
ไป
Pidikö liian kauan?
Ihan.
On hyvä makusta, kun siinä on mustikka.
Monen asti se tilaisuus on?
Tää vai?
Se oli kuuteen, tänään saattaa olla 5.
Kuuteen. Niin, me muistan, että tai en ole varma, mutta siitä nyt on kuuteen. Se voi olla kuuteen. En tiedä.
Joo, tämä on hyvä.
Ei tämä paha makusta ole, vaikka tämä näin kotona on. Mustikan kanssa sopii ruisjauhot.
Joo. Ah, tämä on ruisjauho. Joo.
No Juha katsoo, tule. Kohta et näe enää. Tule. Pepi pieni. Täällä on Pepi jäätelö.
Minä en ole ihan varma, että kuinka niinku, onko tuo niinku ihan oikeasti mielenkiintoista?
Mikä?
Toi.
Varmaan, jos joku ei koskaan nähnyt. Varsinkin pienelle lapselle se kiinnostaa kovasti.
Nimenomaan se varmaan voi olla joo.
Siinä on myös hevosia. Mä näin äsken.
Niin on joo. No joo.
Ja sitten kato, erikoista puvut päälle, niin
Ei minä tuo mitään. Ai niin tuolla ne miekkailee noin kaksi.
se meni jo ohi äsken.
Siinä on vanha tukotkin sellainen oikein kookaskin miekka, kun silloin toi.
Se on
Mm.
Yrittää vissiin järjestää niitä. On se käytetty. No vaan sulannut Pepi, jos se jää.
นี่พี่พามาเดินละ พามาเดิน พามาเดิน นี่มีม้าด้วย <laughs> โปนี่ โปนี่ เฮ้ย มีโปนี่ด้วย อุ้ย อันนี้คือโปนี่ แล้วก็มีแกะด้วย Lampaita แกะ นี่ โอ้ย มีกระต่ายด้วย Kaneja 2 vuotta 2 ปี <laughs> มีไก่ด้วย นี่ เฮ้ย น่ารักมากเลย <laughs> อันนู้นคือซุ้ม ซุ้มอะไรไปดูดีกว่า นี่ อันนี้คือrumpuเหรอ กลอง เฮ้ย Mitkä nää on? Onko se rumpu vai? Rumpuja. กลอง กลอง เฮ้ยพี่ถามเขา <laughs> เขาบอกให้มีร้องได้ Miten ne? อ๋อโอเค แบบนี้
<laughs> Aika komea ääni.
Joo.
Siis mistä on tehty toi tämä?
Poronnahka.
Ai, poronnahkaa ก็คือ เนื้อ กวาง เนื้อกวางอันนี้ทำมาจากเนื้อกวาง ว้าว Hieno. Onko sä itse tehnyt vai?
Joo.
Kuinka kauan pitää kuivata tai miten?
Nopeastihan. <clears throat> Siis tää punotaan märkänä tähän.
Joo. Joo. Okei.
Märkänä.
ขออนุญาตเขาละ ให้ฉันถ่ายได้ไหมเธอ ได้เลยวะ มันก็จะมีเนื้อหนัง หนังแตกต่างกันไป อันนี้ 75 ยูโร มันเป็นกลองหมดเลยนะ กลองกลอง กลองกลองกลอง อันนี้นะคะ ของบริษัทนี้ อันนี้เขาบอกให้บีถ่ายได้ถ่ายเลยเธอ <laughs> คือเขาทำเอง คนนั้นทำเอง สวยอะ เล็บมาแล้วอ๋อ อันนี้150คือมันแล้วแต่ว่าหนังมันมาทำมาจากอะไร นี่150 150เขาบอกว่าเอาไประบายสีก่อน แล้วก็มาเย็บ พอมันเย็บเสร็จแล้วอะพอมันแห้งแล้วเดี๋ยวมันก็จะตึงเองเขาบอก เออดี อันนั้นคนเบนายะก็คือคน รัสเซีย อันนี้เขาขายให้ระบายได้ ให้ระบายเองได้ ขายไก่ <laughs> ไก่ระบาย ไปดูต่อ อันนี้เขาก็จะทำสารอะไรสักอย่าง Ruokopelli työpaja อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ทำมาจากอะไรอ่ะ อ๋อ ไอ้นี่ไก่สละ ไก่สละ อันนี้ต้นหญ้าที่บีตัดทิ้งที่บ้านพักร้อนบีอะเขาเอามาทำ เก็บผลไม้เมื่อวานมันฝนตกไง <laughs> อันนั้นขายเครื่องสำอางคือเอ้ยไม่ใช่ไอ้เครื่องอะไรนะต่างหูสร้อยอะไรอย่างงี้ เฮ้ย หมวกขายหมวก ไปเราไปเดินต่อเราไปเดินต่อไปเดินต่อ เออดีคือทุกร้านเขาให้ถ่าย <laughs> มีเด็กเดินผ่านแล้วก็โบกมือบายบายด้วยในกล้อง แต่ว่าก็คือไม่ทันไง <laughs> อันนี้อะไร เมียกอะ โอ้ โอ้อันนู้นคือขายดาบ ขายดาบ ขายชุด ขายเครื่องเกราะอะไรต่างๆนานา หมวกเกราะ
อันนี้ขายอะไร อันนี้ขายธนูดาบ
Karhutanssi. Saa sitten suomalaistenkin.
นี่เราไปดูอันนี้ดีกว่า
Karhua. Tähän tulee taas näitä lentäviä esineitä.
เอ้ยอันนี้ขายดาบ ขายพวกอะไรต่างๆนานา ดีอ่ะเขาแต่งชุดแบบนี้สวย สวยสวย คือเขาปิดถนนเลยปิด ทางไอ้นี่เลย เฮ้ยเราไปดูตรงนี้ดีกว่าไหม ดูเขาแสดงแป๊บนึง ซุ้มขายอะไรต่างๆนานา คือแบบของเก่าหมดเลย นี่ขายผ้าพันคอ ไปเราไปดู ไปดูต่อดีกว่าไหม มีม้าด้วยเมื่อกี้ขบวนม้าไงที่ผ่านตอนที่บีกินข้าวอยู่บ้านแม่ย่าเฮ้ยดื่มกาแฟ เห็นไหม ผ้าเก่า อันนี้ก็ซุ้มขาย ต่างหูอะไรอย่างงี้ ไปดูม้าดีกว่า สนใจม้า โรฮานสตาร์เบอร์ส นี่ สวยมากเลยอ่ะ ม้าตัวเบลอเลย ใหญ่มาก โอ้โห งามมากเลย นั่นน่ะโดยเฉพาะสีดำกับสีนั้นน่ะ โอ้โห สุดๆ ใหญ่เบ้อเร่อเลย กลิ่นแรงนะเราอ่ะ เอาน้ำหอมบีไปใช้ไหม <laughs> หันหน้ามาให้ถ่ายหน่อยเร็ว ยกตูดให้ด้วย โอ้ อุ้ยมารวมกัน3ตัว อุ้ยสวยมากเลย อ๋อ จะให้ถ่ายเบื้องหลังใช่ไหม ว่าเบื้องหลังใครจะสวย โอเค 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 ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ยเบื้องหลังตัวนี้สวยสุด ดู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  <laughs> บีมาถ่ายอะไรให้ดูนะ <laughs> เฮ้ย โอ้ยสวยอ่ะ ชอบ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  บีมาเดินคนเดียว สวยใช่ไหม คือวันนี้ใส่เสื้อผ้าค่อนข้างที่จะเข้ากับงานมาก เพราะเป็นสีแบบธรรมชาติมาก ไปต่อ อันนี้ฟังเป็นขายมีด อันขายธนู อันนี้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ ดูเขาแต่งตัวสวยดี เฮ้ยไปดูอันนู้นดีกว่านู้นนู้นนู้นน่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ เฮ้ยเด็กแต่งตัว อุ้ยทำไมสวยจัง
อันนี้แบบให้ test อะไรสักอย่างไม่รู้อะ อ๋อว่าเด็กจะแม่นหรือเปล่าเงี้ยเหรอ มอย ดูดูคือ <laughs> ตบมือ โอ้โหเขาปิดอ๋อ คนเริ่มมาเยอะแล้ว นี่ไง บีจะไปเดินดูฝั่งนู้นอันนี้ก็มีม้าเหมือนกันโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ บีเคยที่จะ ไปขี่ม้าด้วยแต่ว่าไม่ประสบผลสำเร็จ <laughs> ก็เลยไม่ได้ขี่ มานี่เร็วขอถ่ายหน่อย นู่น ก็จะเป็นซุ้มคือแบบทั้งหมดเลยอ่ะ จริงๆสถานที่ตรงนี้ค่ะบีลืมบอกที่แถวที่บ้านแม่ย่าบีอยู่เนี่ย มันจะเป็นอันนี้คือ ค่ายทหารเก่า ก็เลยบะตึกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสีเนี้ยค่ะก็จะเป็นสีนี้อย่างนี้ ค่ายทหารเก่าค่ะตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ประจำการไม่มีอะไรเกี่ยวกับทหารแล้วแต่ว่าเขาก็ถ้าบอกว่ากาซารมิไมละ กาซารมิมากิเขาก็จะรู้กันว่าอ๋อมันเป็นค่ายทหารเก่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แบบบ้านอะไรก็เอามาปรับปรุงให้คนเช่าคนอาศัย ว้าว <laughs> โอ้ยสวย ว้าว
Saanko mä tässä olla kanssa?
Joo, kyllä, että ihana.
Tämähän on ihan palvelusuran kohokohta päästä tällaiseen kuvaan.
Ihana. No niin, nyt mä sain todella hieno. Kiitos paljon. Kiitos. โอ้ย <laughs> เขายื่นให้พี่ไทยด้วยน่ารักมาก น่ารักมากเลย <laughs> หมาตัวเบ้อเร่อเลย คือเหมือนตุ๊กตาเลยอะดู เหมือนมากเลย อันนี้ก็ขายของที่ทำด้วยมือ ขายต่างหู ขายอะไรอย่างนี้ 4 ยูโรน่ารักมากเลย <laughs> เอ้ย มีแต่คนน่ารักน่ารัก อันนี้เป็นแก้วกาแฟเตียงอะไรอะไรนะตะเกียงอลาดิน <laughs> 15 ยูโร อ้าวฝนก็จะตกกันแล้วเมื่อกี้อากาศดีๆ ดูคนเยอะดีดีดีเอามืดอีกแล้ว โอ้ มืดอีกแล้ว โอ้หนุนตรงนู้นมีแดนกันด้วยฟืบ อ้าวจบสละ อืม อันนู้นสามี นู่นไงบ้านแม่ย่านุ่นเห็นไหม รถสีแดงข้างหลังนุ่นสามียืนคุยกับใครอยู่ไม่รู้ อันนู้นก็จะมีการต่อสู้ อ๋อเขาสอน อ๋อไปเราไปเดินต่อ <laughs> สามีบอกนู่นไงบี เออฉันอยู่เนี่ยแหละ โอ้ยโนย ดูดู <laughs> มีการแดนกันนะแดนกับเด็ก <laughs> อ๋อ อันนี้เป็นที่พักของ คนที่มาจัดงาน นี่เราก็มาดูเบื้องหลังกันอุ้ยนู่นขี่ม้าขี่ม้า ไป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  กิโตส ว้าวเป็นไงล่ะนี่เออเขาจอดให้บีถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้โอเค อันนี้ก็คือบรรยากาศนะคะรอบๆบ้านแม่ย่าที่มันจะมีทุกปีแต่ว่าคือ ดูว่าปีนั้นปีนั้นน่ะมันจะมีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากเขาจะมาจัดที่เนี่ยค่ะเพราะว่ามันจะเป็นสวนสาธารณะอะค่ะ เนี่ยแหละก็ประมาณนี้คือ ฝนก็คงจะมาอีกรอบนึง แล้ว นะคะบีขอเข้าบ้านก่อนคือมืดมากเลยตอนนี้ขอลาไปด้วยวิดีโอนี้แล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ